เป็นบอลเสิร์ฟของขอนแก่นครับตาม5-6
กัลยาค่ะเสิร์ฟ ชัชสุดาวางหยอดลองไว้ได้ค่ะขอนแก่นว่าต้องปัดข้ามมาก่อนค่ะ โคราชให้ชัชชุออน3 เมตร ตีไปเข้าตัวของแก้วกัลยานะคะ
เครื่องหมายการค้าของชัชชุออนนะครับ บุก ก็3 เมตรกลางครับ โอ้แก้วกัลยาเองก็เอาไม่อยู่
ยังนำอยู่2คะแนนของโคราช7-5 ชัชสุดาค่ะเสิร์ฟ ขึ้นตีมายังรองไว้ได้ค่ะ เราให้ชัชชุออนจากหัวเสาค่ะตีสลับลอกไป
2 แต้มติดเลยนะครับชัชชุอร มกศรีแล้วก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่1นะครับ นำ8-5ลูกนี้ก็ตี อัดบล็อกออกไปเลยครับ ชัชชุอร ครับไล่มาเหลือ3คะแนนครับขอนแก่น
เสิร์ฟของพัฒทิพย์ค่ะ ชัชชุออน ใครมาที่ไม่พลาดนะคะ กด
วันนี้
ตรงลงไปค่ะ
ชัชชุอรมาแต่ละลูกนี่คมกริบทั้งนั้นเลยครับ ตีกดลงไปครับ อเมริกาก็พยายามจะรับนะครับแต่ว่าชัชชุอรนั้นตีกดดีเหลือเกิน
ขอนแก่นมาบอลสั้นรองทันค่ะ แล้วชัชชุออนสวนอีกแล้วค่ะ โอ้
ต้อง
ขอเวลานอกเลยค่ะขอนแก่นโดนนำ6-11ไล่เส้นมาสวยค่ะชัชชุออนลูกนี้
ครับ
ตามอยู่ 14-22ค่ะขอนแก่น บอลเสิร์ฟของพัฒทิพย์ ให้ชัชชุออนค่ะลูกนี้ไม่ทันแล้วค่ะบอล2
ก็รับยากครับบอลตบของชัชชุอร
โอ้โหบล็อกไม่สนิทด้วยนะคะไม่ชิดกันเท่าไหร่
เสิร์ฟเสียไปครับ1-1ชัชชุอรตี เกี่ยวไม่อยู่นะครับ ภัทราทิพย์
คือต้องสวนตัวแล้วนะคะเมื่อสักครู่แล้วยังแก้ไขได้ค่ะ ค่ะ ส่วนของขอนแก่น โคราชไหลหลังมายังรองทันค่ะลูกนี้เปลี่ยนบอลสั้นค่ะนงพร ยังเก็บได้ค่ะโคราชให้ชัชชุออน <laughs> เหมือนจะชะงักกันไปนิดนึงนะคะ ยกให้ชัชชุออนตีค่ะ พยายามขยับมาเรื่อยๆค่ะ
ครับ
เอาค่ะโคราช เคาะมาติดบล็อกยังเก็บได้เปลี่ยนมาที่ชัชชุออน3 เมตรค่ะตีสลับบล็อกลงไป
โอ้ นี่ครับชัชชุออน คือคุณภาพอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ ไป3 เมตรแล้วก็หลังจากนี้เองก็ประคองตัวไปเรื่อยก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
เอาค่ะขอนแก่นมาหัวเสาลูกนี้เอาล้นมาได้บุกอีกครั้งค่ะขอนแก่น ขึ้นตีมาค่ะเอมอนยังรองได้โคราชมาหัวเสาค่ะให้ชัชชุออนนะคะตีสลับบอลออกไป
ชัชชุออนนี่ สุดๆจริงๆครับ นี่ก็บล็อกก็มีนะครับ แต่ว่าตีดีครับ ทัชบล็อกออกไป ยังได้เสิร์ฟต่อครับแก้วกัลยา เสิร์ฟ สุริกรข่าวนี้ดีครับสุริมาลกมาชัชชุออน หยอดแล้วก็ได้แต้มอีกแล้วครับ หนีไปเป็น21-16ครับโอ้นี้ยังไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับชัชชุออน
หยอดใส่บล็อกค่ะลูกนี้ แล้วแม่มันไปจังหวะ
เสิร์ฟแคทลีเสิร์ฟ สิริมายกมาชัชชุออน ตีลงไปครับ แก้ตัวได้จากจังหวะเมื่อสักครู่
โอ้ เกมลุกนี่คมมากค่ะชัชชุออน 23-19 กนิกาค่ะเสิร์ฟ เอาค่ะ ราชมาที่ชัชชุออน ตอนนี้แก้ตัวได้ฮะตีสลับบอลออกไป
ลูกนี้หนักจริงๆครับ บล็อกก็เอาไม่อยู่นะครับ
ชัชชุออนค่ะเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟ ace เลยค่ะชัชชุออน โอ้ยมันบอลนี่ฮุกลงตรงหน้าของเอมออนเลยค่ะ มาดูอีกครั้งนะคะ
แคทลีเสิร์ฟ กักกันนิดนึงครับแต่ยังได้อยู่3 เมตรของชัชชุออนวางมาลูกนี้สวยงามครับ เอาครับตามขยับบ้างครับ7-9
ผลักข้ามมาลูกนี้ค่ะ หวังหยอดน้ำหนักพอดีเลยค่ะ
4 แต้มครับ
บอลเสิร์ฟค่ะของพัฒทิพย์ ชัชชุออนเปลี่ยนเป็นวางหยอดค่ะ จังหวะนี้เหมือนจะตีหนักนะคะแต่ ตอนขึ้นไปนี่เปลี่ยนเป็นวางหยอดค่ะ เนี่ยค่ะ
เล่นแบบนี้2จังหวะติดเลยนะครับ
มีโอกาสแล้วค่ะขอนแก่นขอแค่2แต้มเท่านั้นนะคะก็จะเก็บเกมในเซตที่3ได้ค่ะ เอาค่ะโคราชชัชชุออนคราวนี้ไม่พลาดแล้วค่ะ แก้ตัวได้สำเร็จ
ขยับบ้างครับทางด้านนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซี นี่ได้ ตอนนี้บล็อกไม่อยู่แล้วครับธนภา
บอลเสิร์ฟของวณิชยาค่ะ แกนมาหัวเสาและบล็อกยังรองได้ แล้วสวนบอลสั้นมาค่ะคาริน่าเหนียวเหมือนกันค่ะขอนแก่น เอ็มออนสวนมาจากหัวเสายังเกี่ยวทันค่ะโคราช ขวางข้ามไปก่อนค่ะชัชชุออน โอกาสของขอนแก่นบอลสั้นมาติดบล็อก ไม่ยังเหนียวอีกค่ะ โยนข้ามมานะคะ ให้ชัชชุออนค่ะลูกนี้ อ๋อ ก็จะได้ค่ะแต้มนี้
แรลลี่กันนานครับแต้มนี้แล้วก็เป็นทางชัชชุออนนะครับที่ ทุบลงไปครับ คาริน่าหลอกให้ครับแล้วชัชชุออนวิ่งเข้ามาใส่ ไม่ถนัดด้วยครับจังหวะนี้ก็เป็นแต้มของนครราชสีมาครับโหเริ่มนำห่างแล้วนะครับวณิชยาเสิร์ฟ แรกดีครับ มา ไม่ถนัดครับต้องป้ายข้ามไป แล้วต้องฟรีบอลครับไม่เข้าใจกัน โอกาสของขอนแก่น ตีโหนหน่อยครับคาตาอี ชัชชุออนตีลูกนี้ก็ แบบบล็อกออกไปครับ หนีไปเป็น7-2แล้วครับนครราชสีมา
โอ้กลับมาเซตนี้ก็ทำได้ดีค่ะ โคราช
ทีมสโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีขอเปลี่ยนตัวหมายเลข11ออกหมายเลข3
เสิร์ฟค่ะโดยคาริน่า บอลแรกสวยค่ะไหลมาลูกนี้ติดบล็อกค่ะแก้วกัลยาเอาอยู่แดนโคราชแต่ล้นมาลูกนี้สวนยังเก็บทันค่ะโคราชให้ชัชชุออน3 เมตรโอ้โหแล้วดึงไม่อยู่ค่ะเอมออน
ชัชชุออนนี่ หนักจริงๆครับลูกนี้ นี่ครับ วิ่งมาแล้วใส่ไปทางเอ็มออเลยครับโอ้โห ดูมุมหลังนี่
บอลเสิร์ฟค่ะของชิตพร โอ้เสิร์ฟมาดีค่ะลูกนี้ ต้องแก้ไขค่ะ โคราชตั้งมาให้ชัชชุออนอัดเข้ามาแม่บอลมันยัดเข้ามาในบล็อกนะคะ
ไปครับสุรัสวดี ยกมาชัชชุออน ใส่ลูกนี้เต็มๆเลยครับ
เหมือนจะมีทาง คาริน่าหลอกให้ค่ะเดี๋ยวดูค่ะนี่ค่ะ ดึงบล็อกพันนภ
8-9 แล้วนะครับวนิชยาเสิร์ฟ ตั้งมาลูกนี้ทัตรี ยังเกี่ยวได้ครับ ชัชชุออนต้องขอข้ามไปก่อนแล้วโอ้โหกลายเป็นดีด้วยครับ
ให้น้ำหนักมาดีเลยค่ะชัชชุอรเพราะแก้ไขมาแล้วเป็นคะแนนค่ะ
พยายามจะตามมา รับบอลนะครับได้แต้มสำคัญนะครับ 21-9 ครับโอ้โหไปไกลแล้วครับ ขอนแก่นลุยบ้างครับสุริตาก็ติดบล็อกเอง ยัง ต้องแก้ไปก่อนครับ สิริมาให้คาริน่าติดบล็อก มาที่ชัชชุออนก็ยังติดบล็อกครับแต่ว่าบล็อกออกไปครับ
ติดบล็อกก็จริงค่ะแต่ว่าเป็นบล็อกเอาท์นะคะ ดูอีกครั้งค่ะไปโดนบล็อกของสุนิตานะคะแล้วเป็นบล็อก
พัทริชาที่ลงมาเสิร์ฟ อย่างบอลแรกดีครับสุนิตราตีมา ยุพาตั้งมานกยูงจะปิดแมตช์ได้ไหม ขอนแก่นยังอยู่ครับ พัทรีตีลูกนี้ ครับโคราชยังเหนียวอยู่ชัชชุออนปิดเซตไปเลยครับแล้วก็เป็น match point ด้วยครับเอาชนะไป 25-9 นะครับเป็นนั้นว่า นครราชสีมาเดอะมอลล์ วีซี นะครับเอาชนะขอนแก่นสตาร์ วีซี ไป 3-1 เซตนะครับ
ชนะไปนะคะ 3-1 ค่ะ 25-16 25-19 21-25 แล้วก็ 25-9 นะคะเก็บ 3 คะแนนได้ค่ะสำหรับทางนครราชสีมา